สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมแล้วนะครับกับคนดู channel นะครับ เดี๋ยวนี้ครับเราจะมาโปรโมท channel นะครับ ให้กับ พี่อยู่นะบอกได้แค่เพียง นะครับย่อมากด subscribe กันได้นะ ดูนะ อ๋อเยอะนะ มีคลิปไม่ค่อยเยอะแต่เขาดังอ่ะ สุดยอด ดูดิ นี่อ่ะอันนี้ผมก็ขอให้เขาทำ ผมก็เลยโปรโมทให้เลยอันนี้ผมก็ขอให้เขาทำโปรโมทให้ซะเลยนะครับผม แล้วก็ มีเยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมาย เข้ามาดู นี่มีแค่นี้ ถ้าเกิดไม่ชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ